กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสู่ผู้สู่คน บ่ว่าสิอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคำหวาด ชาแนล เด้อ มาพบมาเจอกับคำหวาดมื้อนี้คำหวาดมาถ่ายทำบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องเราเบิ่งที่ตลาดเด้อนี่ คำหวาดมาถ่ายบรรยากาศอยู่ตลาดให้พ่อแม่พี่น้องเราเบิ่งเลยนี่ ไผเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องคำหวาด ชาแนล แหน่เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าได้ยินเสียงคำหวาดเว้าค่อยก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อ เพราะว่าคำหวาดย่างในตลาด ก็ต้องใส่ผ้าปิดจมูกเสียงมันเลยค่อยเด้อพี่น้องเด้อ ถ้ามีเสียงตัดออกเป็นบางช่วงบางตอนก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเพิ่นเปิดเพลง ย้านว่าเพลงมีลิขสิทธิ์ก็เลยคำหวาดสิตัดออก เป็นบางช่วงบางตอน ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์กันเข้ามาได้เด้อพี่น้องเด้อ คำหวาดก็สิเข้าไปอ่านไปตอบ ให้พ่อแม่พี่น้องเรา ทำคลิปออกมาบ่ดีหรือว่าจั่งใดคอมเมนต์กันเข้ามาได้เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าภาพบ่นิ่งหรือภาพยึกยัก หรือว่ามีเสียงดังรบกวนก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าคำหวาดย่างในตลาดอาจสิมีเสียงบ่นแหน่ คำหวาดมาถ่ายบรรยากาศที่ตลาดให้พ่อแม่พี่น้องเราเบิ่งเลยนี่ บรรยากาศตอนเย็นเย็นตอนนี้ก็คนหลายเดะ เลาะซื้อของเลยนี่พี่น้องเอ้ยนี่ ของก็มีหลายสิ่งหลายอย่าง มีผัก มีผลไม้ ผักนี่ก็ราคาก็บ่ถึงขั้นว่าแพงเด้อพี่น้องเด้อ ก็สิพอดี เอาบ่ ถุงสิบบาท บักสะเวอ ของขายมีครบเบิดทุกอย่างเดะนี่พี่น้อง เห็นบ่ ถุงละสิบบาท ไปไปเบิ่งปลา ให้พ่อแม่พี่น้องเฮาเบิ่งเด้อ บรรยากาศที่ตลาดนั่นนี่พี่น้องเอ้ย เห็นบ่
แต่ของหนูไม่เยอะหรอกวันนี้นะ ปกติลังเขาไปทะเลลังเนาะมูนี่มา สองลัง
อาหารทะเลก็มีบางด้านก็ได้เก็บไปแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย คำหวาดก็สิหยุดคลิปไว้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เพอเพิ่นเปิดเพลงเด้อพี่น้องเด้อ เด้อพี่น้องเด้อ คำหวาดมาร้านปลาแล้วปลาหลายเลย ฮอดร้านปลาแล้ว สั่งเขาแล้วบ่ ปลานิล เอาที่ไปเด้อ อะ เออ คำหวาดก็สิเอาปลาเด้อพี่น้องเด้อบ่มาร้านปลา กิโลละหกสิบเด้อนี่พี่น้อง อันนี้เอาตรงเงียบๆอยู่หั่น ฮะบ่อนมืดอ่ะ
ปลากันยังจ้าเลือกเลยกิโลร้อยสามสิบ กิโลร้อยสามสิบ ไปร้อยยี่ไป ได้ออกไปสอง สิบบาทนะคิดง่ายๆ ไปโลร้อยยี่สิบ
ปลานี่ก็หลายได้นี่พี่น้องราคาก็พอดีพองามเด้อบ่ถึงขั้นว่าแพงเด้อพี่น้องเด้อ กิโลละหกสิบบาทเด้อพี่น้อง ปลานิล นี่ก็ครบ เนาะพี่น้อง ปลาซ่อน ปลาซ่อนทางฝั่งไทยเรียกปลาซ่อน ฝั่งลาวเรียกปลาคอเด้อพี่น้องเด้อนี่เห็นบ่ปลาหรือพัน กิโลห้าสิบห้าเลยนี่พี่น้องเอ้ย คำหวาดก็สิถ่ายพ่อแม่พี่น้องเราเบิ่งไปเรื่อยๆเด้อบรรยากาศในตลาด ตอนนี้ก็ประมาณหกโมงแล้วพี่น้องเอ้ยก็อาจสิมืดแหน่ ภาพก็สิมืดแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าภาพมืดบ่สว่างก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ หมูกระทะก็มีเด้อนี่พี่น้องเห็นบ่ หอย กบ ปลาดุก มานี่ก็ร้านหมูเด้อนี่พี่น้องเห็นบ่ ไก่ ร้านหมูเลยนี่พี่น้องเห็นบ่หมู เอาร้านไหน ฮะ ร้านนี้วะ ร้านไข่ อาหารนี่ก็ได้พี่น้องเอ้ย เห็นบ่ งามอยู่เดะ คำหวาดกำลังสิซื้อหมูว่าซื้อผัก หลายสิ่งหลายอย่างเลยพี่น้องเอ้ยนี่ผักแล้วก็ปลา ปลาตัวหนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ย คำหวาดก็สิซื้อหมูจักโลหนึ่ง ตอนนี้กำลังเลือกเอาหมูเด้อพี่น้องเด้อ
สี่ขีดเท่าไหร่ โลร้อยสามสิบ ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท ประมาณสามขีด อันนี้ก็ไก่เด้อนี่พี่น้อง ไก่ ร้านหมูเห็นบ่มีแต่ร้านหมูเลยนี่พี่น้องเอ้ยร้านหมูหลายร้าน หัวกระเทียมเด้ เบิ่งหัวกระเทียมนี่ มะนาวก็มีเด้อพี่น้องเด้อหัวกระเทียมถุงละยี่สิบ คนก็สิหลายแหน่ชุลมุนสับสนกันพี่น้องเอ้ย อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาได้เด้อพี่น้องเด้อ คำหวาดก็สิเข้าไปอ่านไปตอบคอมเมนต์พ่อแม่พี่น้องเรา ติกันติชมกันเข้ามาได้เด้อพี่น้องเด้อ คำหวาดก็สิถ่ายบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องเราเบิ่งตามตลาด ของขายก็มีหลายสิ่งหลายอย่างเลยพี่น้อง อาหารทะ อาหารทะเลก็มีเดะ เห็นบ่ อาหารทะเล ปลาหมึก ปลาทู ปลาหมึกโลละร้อยหกสิบ ปลาทูนี่โลละห้าสิบบาท อันนี้บาง บางร้านก็หมดแล้ว เพิ่น เพิ่นเก็บไปแล้ว บางร้านก็ขายหมดเก็บไปแล้วพี่น้องเอ้ย ถ่ายบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องเราเบิ่งตามตลาดอันนี้พี่น้อง ของขายก็มีหลายสิ่งหลายอย่างเลยพี่น้องเอ้ย ในอาหารบ้านนอกบ้านนอกเราได้นี่พี่น้อง
ห้าบาทเด้อนี่คนสวยจะหมดแล้วนี่ห้าบาทเลยห้าบาทจ้ะอย่าตกใจห้าบาทอย่างเดียว
เห็นบ่ ห้าบาทจะตกใจ
ห้าบาทห้าบาทเลยไลฟ์สดกันไปเร็ว
ครับ
ขายแบบไลฟ์สดกันไปเลยมาหนูหยิบมาเร็ว
จะเก็บแล้วเหรอ
จะเก็บแล้วจะเก็บแล้วค่ะมาเร็วห้าบาทเด้อ
ครับผม
มาพี่มาเร็วเร็วเร็ว ห้าบาทห้าบาทเร็วห้าบาท
ราคานี่ก็บ่ถึงขั้นว่าแพงเดะนี่ก็พอดีซื้อเลยพี่น้องเอ้ย บางร้านก็เก็บไปนำแหละเพราะว่ามันหมดแล้ว ถ่ายบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องเราเบิ่งตามตลาดได้นี่พี่น้องเอ้ย ถ้าภาพบ่นิ่งก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ คำหวาดย่างในตลาดภาพอาจสิบ่นิ่ง เพราะว่าบ่ได้ใส่ไม้กันสั่นเด้อพี่น้องเอ้ย คำหวาดก็สิจบคลิปอยู่ตลาดนี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องคำหวาด ชาแนล แหน่เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้คำหวาดได้ทำคลิปต่อไปให้พ่อแม่พี่น้องเราได้รับได้ชมเด้อ คำหวาดก็สิจบคลิปไปแล้ว สิกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อ
ราคาแล้วสามถุงสี่สิบบาทแล้ว รวมกันได้จ้ะ.